จากการีน่าอินเดีย ครับคุยกันภาษาอินเดียแต่ว่าพี่ขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่ามันมัน พูดแล้วเดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิมคุยกันมาว่าวันเนี้ยว่าจะเปิดกิจอีกสองหมื่นเขาเลยว่าเออวันนี้ rate ดีนะวันวันที่แปดนะครับวันที่แปดก็มาเปิดให้น้องๆดูตอนแรกจะกะจะเปิดคนเดียวเงียบๆนะครับแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวคลิกให้ดูก่อนรอบนึงแล้วกันเดี๋ยวหาว่าโม้ ที เอส ที เอส เฮ้ยฝรั่งเศสกูเห็นแล้วเดี๋ยว โอเคครับมาครับถึงเวลาครับ กับการ์ดบวกแปด ที โอ ที เอส อะไรสักอย่างเนี่ยนะนะจำชื่อกิจกรรมไม่ได้แล้วก็ ไอ ดี เดิมนะครับแต่วันนี้เหลือ สองหมื่น บาทรอบที่แล้ว สามหมื่น ก็ได้ลากาเซตมาตัวหนึ่ง นะครับ ที เอส บวกแปดไปฮะไอการ์ดใบนี้อะไรบวกแปดชัวร์แต่เป็นปีเก่าเหลือเกิน
ไปใบแรกครับ เอช จี สเปนโอ้โห เข้าใจได้นะครับอูไนซีมอนไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าอันนี้คือโกแชมป์ยูโรตัวจริงนะฝรั่งเศส เอ บี เฮ้ย
คริสเตียโนโรนัลโด ซี ซี มันก็มีนะพูดถึงอะรอท่ามัตเทอุส ซี ซี มันก็มีนะ ไม่เป็นไรนะครับเหลืออีกหลายใบการีน่าอินเดีย อินเดียอินเดียอินเดียโอ้โหฟรี
เล่แสนหนึ่งโอเคเข้าใจได้ So high, follow me, satellite. โคตรหนักอะพอก่อนเพลงอินดี้
เฮงๆขอเฮงๆน้องครับ พร้อมครับใบแรก คืออะไรอ่ะ แอล เอ็น ว่ะฝรั่งเศสอองลีมาก่อนใครอ่ะ ซี เอฟ คันโตน่าเหรอ บวกแปดมาก่อนบวกแปดมาก่อน โอ้โห ต้องใช้สูตรแล้วว่ะ โอ้โหไม่ต้องปิดจอ โอ้โห ไป ผมไม่โทร โอซี่ โมดิตปะ โอ้โห ใบที่ลุ้นมากมากแล้วผมว่า ที เอส ออกให้มันออกนะ นะครับครั้งที่แล้วลากาเซตครั้งนี้หวังว่าจะดีกว่าเดิมแล้วกันแต่ถ้าไม่ดีก็ขอเท่าเดิมก็ได้เอาแบบทรงๆลากาเซตก็ยังดีนะ ตอนนี้มันหนักอาการมันหนักมากที่เมื่อกี้พี่เปิดให้ดูแล้วผลลัพธ์ที่เราเติมมา สองหมื่น บาทไม่รวมสองใบนี้คือ ขอพูดหยาบๆนิดนึงก็ขยะมาก สาม สอง หนึ่งและ ใบนี้ครับ หนึ่งหมื่นบาทแรก มันไม่เป็นบวกแปด ไม่อยากลุ้นแล้วอะเสียงผมไม่อยากจะตะโกนแล้วคือแบบเนี่ยกูต้องมาลุ้นอีกแปดไม่แปดโอเคใบสุดท้าย ของแท้แล้วเนี้ยเป็น ที เอส ให้กูลุ้นหน่อยนะเพื่อนนะร้องเลย ขอลุ้นกับเขาบ้างนะขอลุ้นกับเขาบ้างขอลุ้นกับเขาบ้างทำไมซีซีมันลุ้นเหนื่อยมันไม่หนุกมันไม่หนุกมันไม่หนุกสิใบสุดท้ายครับ ATTACLE จะทำได้หรือไม่ต้องรอดไป ที เอส ที เอส เฮ้ยฝรั่งเศสกูเห็นแล้วแล้วไอ้เนี่ย น้องฝรั่งเศสเฮ้ยเนี่ยกูเปิดเอ็มบัปเป้รออยู่ไง เฮ้ย เป้จริงเปล่า ให้มันเป้ป่าวะมันไม่รู้ว่าเป้หรือเปล่าไงไม่เห็นนะเมื่อกี้พี่ไม่เห็นเป้แล้วก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งอะไรรองเท้าไนกี้เหรอจริงเหรอเอาดีๆรองเท้าไนกี้เลมอนถ้าถ้าเกิดเป็นรองเท้าไนกี้เลมอนคือมันเหรอ ชัวเมนี่เออชัวเมนี่ก็ใส่เนี่ยเป้ไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยเป้ไม่ได้ใส่รองเท้ารุ่นนี้ อืม ไนกี้เลมอนอ่ะใครใส่บ้าง รถซ้ายจะเห็นราคาป่าวะโคนาเต้จริงครับบอยบอกว่าโคนาเต้แต่ละคนนี่มองไปทางโคนาเต้นะราคาป่าวะ อุ้ย พี่เห็นราคาแล้วดิพี่เห็นราคาแล้ว ดู stat ไหมล่ะ อืมของจริงมันดูที่ใบท้ายน้องอืมน่าแต่ราคาแพงเมื่อไหร่ได้ตัวใช่ครับใช่ใช่ใช่โอ้โอ้แต่ว่าเสียดายบัปเป้อะดิ ผมเราก็พี่ต้าบวกแปดทีเอสกินสุดท้าย แล้วมันเป็นตัวใช้งานด้วยดิขออนุญาตแคปลงเพจนิดนึงนะครับสักครู่หนึ่งนะครับใช่